โอเคครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผม Jin HoNo อยู่ในเกม Summoner War Sky Arena นะครับผมมากับคอนเทนต์น้องหนอนธาตุกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เป็นน้องธาตุแสงกันบ้างนะครับทุกคนก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้สำหรับผมด้วยละกันนะครับมาเพื่อไม่ให้เสียเวลาเพื่อนๆนะครับผมทีมนี้เป็นทีมที่ง่ายๆ basic มากๆนะครับคือเพื่อนๆใน ID มีตัวไหนที่ทำ damage แรงๆจัดมาเต็มที่นะครับผมขอแค่มีหมาในธาตุไฟแค่นั้นก็พอนะครับผมสามารถ buff ในเรื่องของ damage กับ cri rate ได้แค่นี้พอนะครับผม ก็ใส่เป็นไฟแล้วก็ cri rate อย่างที่ผมเคยทำคลิปก่อนหน้านี้เลยนะครับส่วนฟินิกถ้าสมมุติว่ามีก็เอามาใช้ได้นะครับผม cri rate cri dam ไปเลยนะครับส่วนถ้าเป็นโพล่าก็ประมาณนี้ cri rate cri dam ไปเลยถ้าไม่มี2ตัวนี้ก็หาตัว damage ตัวไหนก็ได้ที่มันแรงๆอย่างอินุมืดหรืออย่างหอมไฟหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับผม โฮมุนตัวนี้หาได้ง่ายๆนะทุกคนใครๆก็มีได้ก็เป็น cri dam กับไฟก็ได้นะครับผมก็ cri rate เยอะๆ cri dam เยอะๆประมาณนี้นะครับส่วนต่อมาโอดินตัวนี้หาได้แน่นอนทุกคนต้องมีเพราะว่ามันเป็นตัวฟิวชั่นนะครับผมก็ cri rate เยอะๆ cri dam เยอะๆประมาณนี้นะครับตัวสุดท้ายก็จะเป็นอินุมืดที่จะเป็น cri rate เยอะๆ cri dam เยอะๆแล้วก็ damage เยอะๆนะครับผมแค่นี้เลยคือยัด damage เต็มที่นะครับผมสำหรับตัวนี้มันจะสร้างในเรื่องของเกาะดูดซับ damage นะครับผมถ้าสมมุติว่าเกาะดูดซับ damage มันแตกปุ๊บตัวของเขาอ่ะมันบางมากๆนะทุกคนเดี๋ยวไปดูกันว่าบางขนาดไหนปะก็เปิดเกาะเห็นไหมตามที่บอกเลยเปิดเกาะโดนฟินิกเจาะไปทีเดียวหายก็ทำ damage เจาะเข้าไปเห็นไหมน้องเขาบางมากๆครับผมทำเวลาดีด้วยนะครับสำหรับทีมพวกนี้คือไม่ต้องคิดอะไรมากเจาะ damage เข้าไปอย่างเดียวเลยนะครับผมทิ่มเข้าไปแรงๆแค่นี้ก็พอแล้วก็ตอนสุดท้ายมันจะดูถึกขึ้นมาหน่อยนึงนะครับผมก็จะเอาฟีนิกซ์กับน้องหมาในข้างหน้าคือทำให้ตายไปเลยเพื่อจะได้เก็บความรู้ของโอดินธาตุไฟนะครับผมนี่เกาะแตกพอดีมันพ่นปึ้ง2ตัวด้านหน้าตายเรียบร้อยนะครับผมก็โอดินก็จะมีความรู้พอดีนะครับก็สามารถเก็บได้เลยประมาณนี้ครับผมเวลาก็ดีคะแนนก็ถือว่าโอเคเวลาคือนิวของผมด้วยนะ49วินะครับผมคะแนนก็แอบเกือบนิวนะครับทุกคนอยู่ที่6,200,000นะครับจบ SSS ได้คือคอนเทนต์พวกนี้ที่ผมทำขึ้นมาคือเน้นในเรื่องของเวลาเฉยๆนะทุกคนคือแค่ SSS จบไปก็มีของเท่ากันละแต่ถ้าใครอยากทำสกอร์สูงๆก็ทำได้เหมือนกันนะครับผม จึ๊บจึ๊บ จิ้มจิ้ม ฟินิกแรงมาก บอกเลย ก็ยัด damage ไป เต็มๆเลยก็ได้นะทุกคน ไม่ต้องคิดอะไรมาก อันนี้น่าจะเวลาเหวี่ยงๆหน่อยนะครับผม เหมือนเมื่อกี้มันจะไม่น็อก โอเค คะแนนก็เหวี่ยงด้วย แอบเหวี่ยงแอบเหวี่ยง แต่ไม่เป็นไรครับผม คือแค่นี้ก็เกือบครึ่งหลอดแล้วอะ <laughs> ยังไม่ทันกลางโล่อะ ฟินิกยังไม่ตาย ฟินิกยังไม่ตาย รอบหน้าน่าจะตาย 2 ตัว ตึมตึม เฮ้ย ไม่ตายตัวหนึ่งไม่เป็นไรครับผม เราก็ยังมี damage อยู่ คอย buff ฮึบ เสร็จปุ๊บ ลง damage ตึม เรียบร้อย อยู่ที่1นาที1มัน เหมือนเวลามันจะเหวี่ยงเหวี่ยงนิดนึงนะทุกคน ไปดูอีกรอบ เผื่อหายคาใจนะครับผม นะครับผม มา หนอนแสงผมว่าเป็นอะไรที่ดูง่ายที่สุดละ <laughs> ไม่มีอะไรยากครับผม หนอนแสง ทิ่มเข้าไป ทำ damage เจาะ พ่น เนี่ย damage แอบเหวี่ยงจริงด้วย จริงๆมันต้องน็อกไปแล้วแน่ๆ แต่มีส่วนตรงนี้อยู่ไม่เป็นไร เจาะเข้าไป ขอแรงๆ เน้นๆ 5.3M ได้อยู่ ปึ๊บ อย่าเพิ่งตาย อย่าเพิ่งตาย ทำ damage ตรงนี้ก่อน โอเค ตายได้ <laughs> ตายได้ เรียบร้อย โอดินเตรียมเข้า turn เรียบร้อยครับผม เวลาก็จะไม่เหวี่ยง 40 ไม่ใช่ 54 วิ โอเคอยู่แล้วดิวสกอร์ด้วยนะครับผม โอเคครับผมเป็นไงกันบ้างครับสำหรับทีมลงหนอนธาตุแสงนะครับผมทีมนี้ผมคิดว่าเพื่อนๆสามารถปรับปรุงได้นะ ปรับแปลงแก้ไขได้เป็นตัว damage จัดๆเลยทุกคน ไอ้หนอนแสงไม่มีอะไรมากครับผมทำ damage เยอะๆแค่นี้ก็ผ่านได้แล้วนะครับสำหรับหนอนแสง ใครชื่นชอบคลิปวิดีโออย่างนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้สำหรับผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับผมคลิปนี้ก็ราตรีสวัสดิ์
Never really know just what you want.
ผีรอบเตียง ครับทุกคน บ๊ายบายครับผม
With you, I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms.